สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบน 2 สูตรของแอดธีรยุทธ สูตรที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 6 สูตรที่ 2 ก็ได้ 6 นะครับ ตัวชนก็คือเลข 6 มาลุ้นกัน 6 จะมาไหม สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ตัวชนของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่าน ประมาณนี้แนวทางของแอดธีรยุทธ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนของแอดว่าน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลข 2 เข้าหลัก 10 นะครับ แล้วก็แถมหลักหน่วยมาด้วยก็คือเลข 1 ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 01245689 ทุกท่าน 01245689 1 ธันวา 67 นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่าง เด่นล่างของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 8 นะครับ หวยออก 38 ก็เข้า ทางเดินเลขสูตรล่างของอาจารย์ 6 งวด หลุดไป 1 นะครับ หลุดไป 1 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0278 นะครับ ข้อมูลล่าง 0 2 7 แล้วก็ 8 ใครรอใครตาม ใครถามหาอยู่ แคปหน้าจอให้ไวนะครับ แนวทางของแอดว่านนเรศวร ต่อมาจะเป็นแนวทางหลัก สน.ล่างของแอดโซยุ อัปเดตแนวทางของอาจารย์สักนิดหนึ่ง ใบแรกที่อาจารย์ให้มานั้น แจ้งยกเลิกนะครับ คำนวณผิด ใบใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้นะครับ ใช้ใบนี้ สน.ล่างของอาจารย์คำนวณได้ 0823 นะครับ 0823 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ใบนี้นะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่อัปเดตด่วนๆ ส่วนใบที่ยกเลิกก็คือใบนี้นะครับ คำนวณได้ 6 7 2 3 ทุกท่าน แจ้งยกเลิกใบนี้ไป ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของอ.เต๋างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบนี้ทุกท่านคำนวณได้เลข 9 ตามงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ เลขเด่นเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ เลขเด่นคำนวณได้เลข 2 ทุกท่านคำนวณได้เลข 2 ส่วนเลขชุดที่มาเป็นแนวทางเบื้องต้นเป็นสูตรก็เห็นจะเป็น 22 ลงมาก็ 23 ถัดไปอีกก็ 24 นะครับ แล้วก็จะมีชุดกันด้วยทุกท่าน 11 ตามนี้ครับ ข้อมูลล่างของอ.เต๋า มาต่อกันที่แนวทางของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าตรงๆเลยทุกท่าน มี 38 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาอาจารย์ให้ข้อมูลล่างมาก่อน ตัวเลขที่คำนวณได้ก็จะมี 09 90 39 แล้วก็ 93 ครับ แนวทางของแอดกัปตันทุกท่าน 1 ธันวาคม 2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางบน 9 ชุดของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มี 1221 มี 83 หลุดลงไปล่าง งวดก่อนหน้านั้นก็หลุดลงไปล่างนะครับ งวดที่ออก 04432 ทางเดินเลข 2 งวดนี้หลุดลงไปล่างทั้งสอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี 91 82 37 36 09 06 39 92 แล้วก็ 83 ตามนี้นะครับใบนี้เป็นข้อมูลบนทุกท่าน ถ้าชอบก็เก็งได้หมดเลยนะครับ ลงให้ด้วยกันเลยนะครับสำหรับแนวทางของแอดแสงเดือนใบนี้เป็นสูตรแต้มนะครับ แต้มล่างงวดก่อนคือใบฝั่งทางซ้าย มีแต้ม 1 อยู่นะครับ เข้าแต้ม 1หวยออก 38งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาแต้มล่างของอาจารย์คำนวณได้ 1247 นะครับ 1247 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ แต้ม 2 ตัวล่างแอดแสงเดือน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดคม งวดที่ผ่านมาชุดนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับ มี 83 เข้าตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นมี 32 เข้าตรงๆ 2 งวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนี้เลยนะครับ แถวบนก็จะมี 95 97 96 99 05 07 06 09 15 17 16 แล้วก็ 19 ชุดที่อาจารย์ชอบก็จะมี 95 97 06 09 15 แล้วก็ 19 ชอบนอกเหนือจากนั้นก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางล่างชุดเต็มของแอดคม ต่อมาครับใครถามหาชุดเต็มเหนือใต้ของแอดศรีสะเกษกันเองอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานี่เข้า2ชุดเลยทุกท่าน มี 12 แล้วก็มี 38 นะครับ ทางเดินเลข 4 งวดหลังสุดที่ผมลงให้นี่เข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนใบนี้ จัดไปครับแนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามที่เห็นเลยครับ สูตรคำนวณของอาศรีสะเกษกันเองไปเก็งกันดูนะครับชุดไหนจะไปเหนือชุดไหนจะลงใต้ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/12/67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะครับ ข้อมูลชุด3ตัวก็ อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบน ทำได้4ชุดนะครับได้176 276 074แล้วก็075ในส่วน2ตัวล่างของอาจารย์ก็จะมี04 05 49 59ตามลำดับ วันที่ก็อยู่ด้านบนเลยนะครับ1 ธันวาคม 2567และเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางไม่ต้องถามตามก็พองวดนี้เจอขออนุญาตอาจารย์เจ้าของข้อมูลส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ทำได้2ชุดทุกท่าน891กับ892แล้วก็ข้อมูลล่างมี89 81 92มีชุดกันด้วยนะครับชุดกันอยู่ด้านล่างเป็นชุด3ตัวทั้งหมด ก็จะมี898 899 191แล้วก็929ตามลำดับครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุด1 ธันวาคม 67ใครชอบก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้ ไม่ต้องถามตามก็พอ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวชุดเต็มของแอดกลมนะครับ แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนี้ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมใบนี้เป็นแนวทางท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 3 ตัวของอาจารย์ทำได้ 7 8 9 2 ตัวก็จะมี 8 7 8 9 แล้วก็ 7 9 ตามลำดับ ต่อมาก็อาจารย์ 9 นะครับ มา 2 คู่ในแถวเดียวกัน งวดใหม่ 1 ธันวาคมก็อยู่ด้านล่างเลยทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ มา 2 คู่ในแถวเดียวกันสไตล์ อจ.9 งวดที่ผ่านมาหลุดทั้งสองสูตรเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชนะพลครับ คู่ท้ายบนไม่น่ามา อาจารย์ทำได้แต้มหนึ่งนะครับ ทำได้แต้มหนึ่ง ต่อมาก็ดับบนทุกหลักของอาจารย์ยาทิพย์ VIP คำนวณได้เลข 3 นะครับ คำนวณได้เลข 3 งวดที่ผ่านมาได้เลข 5 ก็ผ่านนะครับ มาด้วยกันก็ดับขาดล่าง ดับขาดล่างงวดใหม่คำนวณได้ 6 นะครับ ได้ 6 งวดที่ผ่านมาก็ได้ 6 นะครับ ผ่านอยู่ทุกท่าน หวยออก 38 ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ